สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีมาพบกับผมกับเปียกวัยรุ่นทำกินมาพี่น้องมา วันนี้พาพี่พาน้องมา ปักเบ็ดคือเขาครับพี่น้องปักเบ็ดตอนที่น้ำมันแห้งๆแล้วครับช่วง เขามันถอกออกร่วงออกเหลืองๆแล้วพี่น้อง น้ำมันเริ่มแห้งปลามันเริ่มมาต้อม ก็ลองมาใส่เบิ้ง ใส่มื้อนี้ใส่เหยื่อไส้เดือนครับพี่น้องผมไปหาซื้อเขียดตามตลาดแล้วมันบ่มีครับพี่น้อง บ้านเฮาก็บ่มีเขียดเนาะ ปีนี้แล้งน้ำมันมาซ่า เขียดก็บ่ค่อยมีไปซื้อตามตลาดก็บ่มีเลยพี่น้องก็ลองมาใส่แถวนี้เบิ่ง แถวใกล้ๆชลประทานนี่แหละ แถวบ้านเจ้าของ ใกล้ หมู่บ้านเจ้าของเลยครับพี่น้อง ลองมาใส่เบิ่งครับ พอดี ติดเฮ็ดเวียกก็เลยบ่ค่อยได้มา ลงคลิปสัก 2-3 มื้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องไปพี่น้องลองไปเบิ่งครับ เผื่อปลามัน อาจจะใส่ใหญ่ขึ้นแน่หน่อยนึง แต่ก่อนใส่มีแต่ใส่น้อยๆเท่านิ้วโป้นี่ลองเบิ่งมาบ่ได้ใส่โดนเผื่อปลามันใส่ใหญ่ครับพี่น้องไปแล้วอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจครับ ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวสิค่ำทีมแล้วพี่น้องนี่เกือบ6 โมงแล้ว ลองเบิ่งเนาะพี่น้อง บ่ได้มาใส่แถวนี้โดนแล้วเด้ ไปครับพี่น้อง เหยื่อไส้เดือนคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย เพื่อมีเอียนมีหยัง กัดนะพี่น้อง บาดมือเร็วครับ งั้นอนุญาตให้ใส่เบ็ดให้แล้วก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เริ่มค่ำแล้วครับพี่น้อง หาลุ้นไปนำกันเลย ว่าจะหมานปานใด ช่วงที่เขาเริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง เขาเริ่มเหลืองออกแล้วครับ อันนี้เป็นเขา 105 บ้านผมก็เรียกว่า กข 15 ครับพี่น้อง เขาเบา ไปครับ ไปครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ใส่เบ็ดเสร็จพอดีครับ พอดีค่ำพอดีเลยครับพี่น้อง ค่ำเลยครับ พอดีน้ำมันแห้งครับพี่น้อง ช่วงเขามันเหลือง น้ำก็ปล่อยน้ำออก ก็เลยหายางหาบ่อนใส่เนี่ย ก็ใส่เบ็ดก็บ่หมดเท่าใดครับพี่น้อง เหลืออยู่เกือบ 10 คันครับพี่น้อง ไป ก็เข้าไปกินข้าวกินปลาอยู่เฮือนก่อน แล้วค่อยมายามเบิ่ง ไปครับพี่น้อง ว่าสิหมานปานใดพี่น้อง ไปครับ เข้าเฮือนก่อนพี่น้อง ไปครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลาทุ่มครึ่งแล้วครับพี่น้อง ได้เวลาออกยามเบ็ดแล้ว ไป ไปครับ ดีมาจากกินข้าวกินปลาที่เฮือนละ นะครับพี่น้อง ลุ้นไปนำกัน ว่าสิหมานปานใดครับพี่น้อง ไปครับ ไปครับพี่น้อง ลุ้นเลยครับพี่น้อง หลังแรก หลังแรกคือเป็นแนวนี้ เอาพี่น้อง เหยื่อหมด เหยื่อหมด ใส่เหยื่อก่อน ไปครับพี่น้อง อยู่ไสเนาะนี่เนาะ เหยื่อหมดครับพี่น้อง เดี๋ยวใส่เหยื่อก่อน ใส่เหยื่อก่อนครับพี่น้องนะ ไปต่อครับ โอ้ เหยื่อลอยขึ้นข้างเทิงพี่น้อง พุ้น เหยื่อลอยข้างเทิง ข้างเทิงครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง โอ้โห คือเงียบเลยเนาะ เอานี่เด้ หลังนี้ครับ เหยื่อหมดครับพี่น้อง ใส่เหยื่อกัน ปลาไปอยู่ไสหมดเนาะพี่น้องเนาะ ไปต่อครับพี่น้อง โอ้ ยังบ่ได้ถืกสักหลังเลยพี่น้องเอ้ย ปลาไง ปลาไปไสหมด อันนี้ก็ซื่ออยู่ ใส่เหยื่อกันพี่น้องเอ้ย ใส่เหยื่อกัน สิหมานบ่เนาะ ยังบ่ถืกสักโตเลยพี่น้องเอ้ย ปลามันลงคลองหมดแล้วบ่พี่น้อง บ่ถืกก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง คิดว่ามาชมบรรยากาศตอนกลางคืนเนาะ ปลาไปไสหมดวะ นานแล้วพี่น้องเอ้ย มีแต่เหยื่อหมด เหยื่อใส่เหยื่ออย่างเดียวเลย เอาปลามันลงแล้วบ่ ผมว่านะ ปลามันลงคลองหมดแล้วบ่พี่น้อง ปลาใหญ่บ่มีเลย ปลาไปไสหมดปลานี่ ไปครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง ถืกตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ย นั่น น้อยๆ หนึ่งพี่น้อง อยู่ในกระชังอีกตัวหนึ่ง โอ้ ตายแล้ว นี่ครับพี่น้อง ปลาส่ำนี้บ่ พี่น้องเอ้ย พี่น้อง นี่ครับ นี่ฮะ ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ ตัวน้อยๆ นี่พี่น้องเอ้ย อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ตัวใหญ่จักอยู่ไส ผมก็อยากถ่ายตัวใหญ่ๆ ให้อยู่ ให้เบิ่งอยู่พี่น้อง แต่มัน ผมย่านตัวใหญ่มันขึ้นลงคลองหมดก่อนแล้วมั้ง งานนี้ ใส่บ่วงก็บ่ถืกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ กินยากคักเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวเริ่มสุกแล้ว ปลามันเริ่มลงคลองเริ่มแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ไปครับ ปลาไปไสหมดปลานี่ อีกระปู อีปูกินอีกระปูไหมพี่น้อง เอ้า นั่นแหละพี่น้อง เออ เอาให้มันกินอยู่นั่นแหละ พี่น้อง เนี่ยครับ ไปครับ ถืกสองตัวน้อยนี่ละมั้งพี่น้องเอ้ย กลางคืนก็ยามครับ บ่มีปลากินเลย ถ้าเบิ่งแต่ตอนมื้ออื่นตอนเช้าแล้วพี่น้อง ว่าตอนเช้าจะเป็นจั่งใด เป็นยังไงครับพี่น้องนี่ ไปครับพี่น้อง ยามเบ็ดเสร็จแล้วครับพี่น้อง ถืกสองตัวน้อยๆ หนึ่งครับ สองตัวน้อยๆ หนึ่งนี่ครับพี่น้อง โอ้ บ่ค่อยหมานเลยพี่น้องเอ้ย ตอนกลางคืนเนี่ย ถ้าเบิ่งลุ้นตอนเช้าเลยพี่น้อง ว่าสิมีแต้มตัวใหญ่ๆ เพิ่มอีกบ่ ไปครับพี่น้อง ถ้าลุ้นตอนเช้าเลยทีเดียวครับ ไป เราสิเข้าบ้านเข้าอาบน้ำนอนแล้วพี่น้อง เพราะผมต้องตื่นไปกรีดยางอีกประมาณตี 2 ครับพี่น้อง ไปครับ ถ้าลุ้นตอนเช้าทีเดียวเลยพี่น้องครับ ไปครับ สวัสดีครับพี่น้อง ไป วันนี้ครับบรรยากาศเช้าๆ ครับ เกือบ 7 โมงครับพอดี รีบมาจากสวนยางครับพี่น้อง ไป มาเบิ่งเบ็ดกัน ว่าสิหมานปานใดตอนเช้าๆ ครับ พอดีใส่ไว้เมื่อวานตอนแลงๆ ยามเมื่อคืนก็ถืกสองตัวน้อยๆ พี่น้อง ก็ถ้ามาลุ้นเบิ่งตอนเช้าพี่น้อง ว่าสิหมานปานใด ไป ไปครับพี่น้อง แดดเริ่มออกแล้วครับพี่น้อง แดดคักเลยพี่น้องเอ้ย ตอนเช้ามานี่มันจะหมานปานใดพี่น้องเอ้ย ไปนำกัน นี่เชือกไปทางไหนวะ โอ้ ตื่นแล้วพี่น้อง ไปครับพี่น้อง โอ้โห โอ้ย ปลาดุกว่ากินจังซี่ไหม ไปครับ คิดว่ามาชมบรรยากาศตอนเช้าๆ นะพี่น้อง โอ้ย แดดจ้าเลยครับ แดดคักเลยพี่น้องเอ้ย แดดแฮง เฮ้ย แต้มแรกอยู่ไสน้อ แต้มแรกนี่น้อ เงียบๆ แท้ ไปครับพี่น้อง แต้มแรกยังบ่มาเลยพี่น้อง โอ้ย ไปไสหมดปลานี่ ลงคลองหมดแล้วบ่พี่น้อง เงียบแท้ ย่านลงคลองหมดอยู่ปลานี่ ถืกบ่ โอ้ย ซื่อๆ อยู่ ถืกปลาหมอไหมพี่น้อง ปลาหมอตัวหนึ่ง แค่นี้บ่ปลานี่ อันนี้ดิ ซื่ออยู่ ถืกปลาหมออีกตัวหนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สอง พี่น้อง นี่ถืกปลาหมอ รื้อเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ถืกปลาหมอสองตัวน้อยๆ หนึ่ง <laughs> ผมก็เลยปล่อย พอปลดได้ก็ปล่อย ปล่อยลงคือเก่าครับพี่น้อง โอ้ บ่หมานเลยครับตอนเช้านี่ ตอนกลางคืนก็ถืกปลาค่อเท่านี่ เท่านิ้วโป้สองตัว บ่ค่อยหมานเลย ปลามันลงคลองหมดแล้วบ่พี่น้อง ผมว่า เนี่ย ปลาลงคลองลงหยังหมดแล้ว เบิ่งละ เขามันเริ่มเหลืองแล้ว ปลามันตัวใหญ่ๆ มันเริ่มลงคลอง เริ่มลงชลประทานใหญ่แล้ว คิดจะว่ามาชมบรรยากาศตอนเช้ากันเนาะพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ที่บ่ได้เบิ่งเอาตัวใหญ่ๆ มาให้เบิ่ง ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ด้วยเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจครับ เดี๋ยวเที่ยวหน้าแก้มือใหม่พี่น้อง ไปครับ ผมเปียกวัยรุ่นทำกินก็ลาพี่น้องเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ไปพี่น้อง โอ้ คักโพดแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ เอาหลังคาคือเก่า